ครับวันนี้เราจะมาสุ่มโก อี พี ที่แปดหรือเก้าไม่รู้ แต่ที่รู้คือ
Get too close, and you might get burned.
เจสเออนะฮะ แต่ที่รู้คืออะไรวันนี้ฮะ ไม่ใช่ของเกลือ เก้าเพชร มาครับเราจะมาสุ่ม มันก็จะเป็นแพ็ค โครงกระดูกเดนี่นะครับผม แล้วก็มีร้อยสี่สิบเอ็ดใบนะครับผม ขออนุญาตทำให้มันกลายเป็น ยี่สิบก่อนนะครับ มันจะได้ง่ายในการสุ่ม โอ้ โอ้ my god มา เออเราจะมารีวิวของรางวัลกันก่อนนะครับผม ที่มีอันนี้นะครับที่เราจะคุ้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ชุดผู้หญิงนะ ซึ่งผมไม่ใส่นะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เลโก้ ดูกันนะครับว่า เราจะหมดไปกี่ที ยาวๆไปนะครับเนื่องจากดูทรงแล้ว ตันแน่นอน โอเคครับ โอ้ my god นี่มันเล่นตัวกูหมดเลยเลยวะเนี่ย โอเคครับเราไม่อยากเปิด นี่มันเล่นตัวตัวผมหมดเลยอ่ะร้อยสิบ ซึ่งไดมอนด์นี้เออ นะครับ ผมขออนุญาตไปดู บัตรไดมอนด์ก่อน อ่ะยังไงมันก็ไม่ทันหรอกทุกคน มาเดี๋ยวสุ่มอันนี้เป็นของแถมให้แล้วกันครับ เริ่มเลย อาจจะทันก็ได้ใครจะรู้ กล่องล้วนๆครับ กล่องล้วนๆ กล่องล้วนๆนะครับผม กล่องล้วนๆ เนี่ยเออได้ของซ้ำเนี่ยดีมากเลย เออเคยเคยเคย ขอของของซ้ำเรื่อยๆได้ปะ โอเคหมดละโอ้โหได้ของใหม่ ไปไป มาทุกคน กล่อง สามสิบเอ็ดกล่องที่ มีหมดแล้ว ก็เปิดก็จะได้อันนี้งั้นผมขออนุญาตเก็บ ไว้แล้วกันนะครับ มา เปิดแม่ง ไปไปไป มารีวิวชุดครับช่วงท้ายช่วงท้ายช่วงท้าย อันนี้จะเป็นเสื้อนะครับผม อ๋อนี่ถูกใจเลยนะ คือเป็นลายโครงกระดูกที่ทันสมัยนิดหน่อย นะครับ ส่วนกางเกงก็จะเป็น อธิบายไม่ถูก แม่งก็มีโครงกระโหลกอยู่แค่นั้นนะ ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าบูทมั้งแล้วก็มีตาถลน ส่วนผมมันก็จะเป็นถักฟ้าซึ่งไม่รู้ผักทำไม แล้วก็มีลายเพ้นท์หน้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับการที่ไม่ได้ลงคลิปโคตรนานนะครับสวัสดีครับพี่แหวง
And you might get burned.
ปิดคลิปไงวะ